สวัสดีค่ะน้องๆ นี่คือเกม Snake Rivals จ้าพี่จุ๋มมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Jume Awesome นะคะ เกมดุเดือดมาก เกมงูสีสันสดใสน่ารักคิคุโนเนะแต่งตัวได้ตามใจชอบเลยนะคะ เพราะว่าเราจะไปออกงานแฟนซีทุกวันเลย ประจันกันด้วยการชนกันนี่แหละ โอ้โห ตอร์ปิโดพี่น้อง พี่น้องหาตอร์ปิโด เธอกล้ายิงฉันเหรอ ฟึบ นี่ เธอก็ต้องตายไงคะ แตงโม ที่หนึ่งตอนนี้ 15,000 นะคะ 16,000 แล้วนะ เราก็ยังไม่ได้ถึงพันเลย แง้ว ปึ้ง พูดน้อย 420 นะคะแนนตอนนี้ อ้าว คะแนน คะแนน คะแนนจ้า อาหารเต็มท้องทุ่งเลยนะจ๊ะตอนนี้ โอ้โห ไข่งูเกิดใหม่เพียบเลย งูเล็กงูน้อยเยอะมาก คะแนนเราก็ 1,000 แล้วนะจ๊ะ เพิ่มไปเลยพี่จุ๋ม เพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ อุ๊ยตัวนี้สีดำสวยอะ นี่ โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ เห็นลูกแก้วต้องรีบคว้าไว้ก่อนนะจ๊ะ เราก็จะกลับมาที่3แง่งเราเหมือนเดิมค่ะ ตัวเริ่มใหญ่ขึ้นก็เริ่มสวยนะคะ ดูสิ เป็นการเลือกสีที่บังเอิญมากเลยนะคะ มันบังเอิญแล้วแบบสวยอะ สงสัยว่างูมันเยอะมากเลยนะ แบบการเป็นลูกมีลูกแก้วก็แบบแย่งกันอะ มันเลยเหมือนไม่มีเลย โอ้โห มินกี้มินนี่ อาจ้า จ้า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 ค่ะ นี่ไง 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 คว้าไว้ก่อนนะคะลูกแก้ว เฮ้ย โอ้โห อ่ะ 2,300นะจ๊ะ ไม่อยากเสี่ยงเลยพี่จุ๋ม หูยเฉียดตอร์ปิโด ใจเย็นๆนะคะ ยังไงคะแนนก็ต้องขึ้นนะ รีบร้อนเดี๋ยวจะตายไป โอ้สีดำตัวใหญ่มากเลยอะ เฮ้ย พี่จุ๋มเกือบไหมล่ะ ไปดีกว่า ไปดีกว่า งูเยอะมาก งูเยอะมาก เฮ้ย มุ่งหน้ามาหลายตัวจัง 4,000 แล้วค่ะพี่จุ๋มเฮ้ย 4,000 แล้ว โอ้โห ดูดิแย่งกันแบบ ลูกแก้ว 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 เห็นไหม พอมีปั๊บก็หายอย่างเงี้ย มาชุมนุมตรงนี้กันเยอะมาก เราเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว 4,000 แล้วพี่จุ๋มเอ้ย 4,000 แล้วจ้า เฮ้ยเฮ้ยอ้าว โอ้ยพี่จุ๋ม โอ้ยมันเสียวมากเลยอีตัวเนี้ยฉันจะอ้อมอีตัวแดงโอ้ย เอาอีตัวเล็กก็มาเป็นอุปสรรคอีกโอ้ย วันนี้อะไรกันเนี่ยอะไรกัน เฮ้ยตัวเล็กตัวเล็ก ขอฉันเถอะ ลายตาไปหมดแล้วเนี่ย งูตัวเล็กมันเยอะมากเลยอ่ะ เอ้ย จะ 5,000 แล้ว มันช่างยากเหลือเกิน อยู่ชอบไปในที่เสี่ยงอันตรายอีกแล้วนะจ๊ะ เอาไปสิไปสิไปสิ หนักหนามหรือเปล่าหนู <laughs> รู้สึกมันไม่ค่อยคืบคลานไปไหนเลยเนี่ย 5,400 แล้วพี่จุ๋มเอ้ย ปิ้งเรามีตอร์ปิโดค่ะตอร์ปิโดค่ะยิงสถานไปเลยครับ คะแนนเราตอนนี้ก็ 5,000 แล้วค่ะ 5,000 ครึ่งหมื่นแล้ว ที่หนึ่งเข้าไป 20,000 แล้วจ้ารอเรส ใครชนเราคะ ระวังระวังระวังไม่เห็นหัวตัวเองเลย เร็ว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  เออนั่นแหละกลับไปกลับไปกลับไปโอ้ยมีคนกินแล้ว ฮ่า อะไรกันนักกันหนา โอ้ย งูเล็กงูน้อยเยอะมาก ลูกแก้ว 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 จะได้ไหมเนี่ยเรา ไปดีกว่า ตัวนี้ จริงเลย เยอะ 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 งูเยอะมาก ที่หนึ่ง 20,000 นะจ๊ะ พี่จุ๋ม 5,000 เอง ชนกำแพงนะ ระวังนะ 6,000 แล้วค่ะพี่จุ๋ม 6,000 แล้วค่ะ 6,000 แล้ว ตอนนี้ไม่เห็นหัวตัวเองเลยเนี่ย ไม่จะชนเขาหรือเปล่า ปิ้ง ดูดเลยค่ะ ดูด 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 แล้วก็เก็บลูกแก้วนี้ไว้นะจ๊ะ นี่ เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ จะกินคนเดียวเลย ขอฉันโตบ้างเถอะ <laughs> เป็นพูด <laughs> พูดน้อย 7,000 แล้วค่ะพี่จุ๋ม 7,000 แล้วค่ะ 7,000 แล้วค่ะ 7,000 แล้ว ฮ่าฮ่า อยู่ในวงล้อมของเรา โห แกมายิงฉันเหรอ แหม ฉันไม่กินเธอดีกว่านะ เพราะว่า ชนแล้วมั้งเนี่ย คะแนนก็ 7,100 แล้วนะจ๊ะ 7,100 เอ้ย ใช่ใช่ คะแนนไล่เลี่ยกันมาก สูสีกันมาก ปุ๊บ เกือบ เกือบ โอเค 7,500 เฮ้ย เฮ้ย ระวังชน <laughs> ไม่เห็นหัวตัวเองเลย เฮ้ย เฮ้ย อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหม พูดน้อย อย่า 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 ตัวแกก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เราเจอลูกแก้วแล้วครับ ลูกแก้ว ลูกแก้ว พุ่งไป พุ่งไปนี่ ไปอีก ไปอีก ปึ้ม เฮ้ย ยิงตัวเองพี่จุ๋ม เฮ้ย โอ๊ย ไปชนอีตัวเล็ก หวานหมูแกเลยนะเนี่ย โอ้ย โอ้ย ตายเลยพี่จุ๋ม ไม่น่าเลยคะแนน 7,500 เนี่ย โอ้โห โอเค ต้องขอบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้สนุกมากเลยค่ะ Snake Rivals จากช่อง Jume Awesome นะคะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ